อ่าวันนี้วันหยุดนะครับ ผมจะพามาเปิดขุมทรัพย์นะครับ ของการเป็นผู้รับเหมานะครับ ว่าจะต้องมีเครื่องมือไฟฟ้าอะไรบ้าง อันนี้คือเฉพาะเครื่องมือไฟฟ้าอย่างเดียวครับจำพวกไร้สายแล้วก็มีสายนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ และก็ต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับ ถึงจะเป็นผู้รับเหมาแบบผมได้ และก็สามารถทำงานเสร็จวันเดียวได้แบบที่พี่ๆเห็นนะครับ เราจะมาเริ่มต้นจากการมีไร้สายก่อนนะครับ ช่วยช่วยกันคิดไปเลยนะครับ ว่ามันต้องใช้งบเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกนะครับ แบต แบตเรามีกันอยู่ที่ สิบห้า ก้อน สิบเจ็ด ก้อนนะครับ สิบเจ็ด ก้อน แบตนะครับ ของโลเวลแบบนี้จะก้อนละประมาณ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ที่เหลือก็จะก้อนละประมาณ หนึ่งพัน แปดร้อย เก้าร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับความขนาด ถ้าแบบนี้ประมาณ หนึ่งพัน บาท ไอ้ที่ ห้าจุดศูนย์ ยี่สิบ โวลต์อะไรพวกนี้ประมาณ หนึ่งพัน บาท ตัวนี้ประมาณ สองพัน บาทนะครับ ประมาณมันเอาไว้สำหรับวัดใต้ตึกนะครับ ไอ้ที่เราเข้าไปไม่ถึง แต่เราต้องใช้ เราต้องรู้ความยาวนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับของบอสนะครับ ตัวแบตเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ โดยประมาณนะครับ น่าจะ น่าจะนะครับ แต่ไม่ ไม่ได้คิดแบบเป๊ะๆนะครับ เอาคร่าวๆนะครับ ต่อไปไปจำพวกลูกหมูไร้สายนะครับ ลูกหมูไร้สายนี่สำคัญมากนะครับสำหรับ พื้นงานใต้ตึกนะครับ แบบที่ผมทำบางทีเราเดินสายไฟเข้าไปยาก พื้นที่มันแคบมันอับชื้นนะครับ ลูกหมูไร้สายเราเลยต่อจอดนะครับ ของโลเวลแบบเนี้ยจะประมาณตัวละ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าอย่างโอนิซุกะเนี่ย โอนิซุกะเนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ โดยประมาณนะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ <laughs> มือไฟฟ้า เพราะผมนี่ใช้เยอะมากนะครับ แล้วเราไปช่วยครับเนี่ย ชุดลูกหมูผมเนี่ยประมาณสักหมื่นหนึ่ง แบตหมื่นหนึ่งนี่หมื่นสองหมื่นแล้วนะครับ ต่อไปเป็นพวกสว่านไร้สายแบบนี้สำคัญมากนะครับสำหรับร้อยน็อต นะครับร้อยน็อตแล้วก็พวกยิง hanger นะครับ เราก็จะมีของ ดีวอลนะครับ ดีวอลเนี่ยประมาณตัวละ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ดีวอลแล้วก็ชุดโลเวลก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับโอนิซุกะก็พันกว่าบาทนะครับเนี่ยโอนิซุกะตัวธรรมดาเนี่ยพันกว่าบาท ชุดสว่านผมน่าจะประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ก็ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อไป เป็นพวกมีสายนะครับจำพวกมีสายผมก็จะใช้เป็นของฮุนไดนะครับ ลูกหมูฮุนไดสามตัว นะครับ ลูกหมูฮุนไดประมาณตัวละพันสองนะครับ สามพันกว่าบาท สามพันหก แล้วก็ตัวนี้ก็จะแพงหน่อย ตัวนี้จะประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ลูกหมูผมก็อยู่ที่ประมาณหมื่นนึง ก็จะเป็น สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อไปจะเป็นพวกสว่านนะครับ สว่านเนี่ยเราจะเน้นสว่านมีสายนะครับ เพราะเราจะใช้แบบหนักหน่วงหน่อยนะครับ ตัวเล็กผมจะใช้เป็นฮุนไดนะครับ ประมาณ สี่พัน กว่าบาท รู้สึกว่าตอนซื้อจะประมาณ ห้าพัน ด้วยครับเนี่ยฮุนไดนะครับ ตัวเล็ก และก็ฮุนไดตัวใหญ่นะครับฮุนไดตัวใหญ่เนี่ย แบบนี้ตัวละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ผมมีอยู่เจ็ดตัวนะครับ คูณไปก็ประมาณแสนกว่าบาท แสนกว่าบาท นะครับ รวมกับอันนี้ด้วยผมคิดว่าน่าจะประมาณแสนสองแสนสามนะครับ รวมกับลูกหมูไร้สายผมด้วย ก็น่าจะประมาณแสนเก้านะครับแสนเก้า ต่อไปจำพวกพัดลมนะครับ พัดลมก็ประมาณพันแปดเลเซอร์ผมประมาณห้าพัน เนี่ยก็ปาไปประมาณแสนเก้านะครับ แสนเก้าต่อไปจำพวกสายไฟนะครับ เราใช้เป็นตัวสกัดตัวใหญ่มากๆนะครับ ตัวสกัดตัวใหญ่แบบนี้เรามีเจ็ดตัวแบบนี้ เราต้องใช้เป็นสามเฟสแบบนี้นะครับ ตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณเมตรละแปดสิบบาท ผมมีอยู่ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ เนี่ย ผมมีอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ แต่ว่าจะมีอยู่ที่หน้างานด้วยและที่โกดังด้วยนะครับทำไมถึงต้องมีสายไฟแบบนี้เยอะๆ เพราะว่าเราต้องโยงสายไปไกลๆ บางทีเราสกัดปูนอะท่อท่อมันวิ่งเป็นเส้นตรงบางบ้านร้อยเมตร บางบ้านสองร้อยเมตร เราเลยต้องมีสายไฟเยอะๆ และบางวันผมไปหลายงานนะครับ ผมเลยต้องมีสามเฟสแบบเนี้ย เยอะๆนะครับ มันก็เลยจะเยอะหน่อย ค่าสายไฟผมเนี่ย ก็น่าจะประมาณต้องใช้เครื่องคิดเลขแล้วแหละครับผม แปดสิบคูณ ห้าร้อย อ่ะค่าสายไฟผมประมาณ สี่หมื่นครับ ก็ปาไป สองแสนกว่าบาทนะครับ แค่เครื่องมือไฟฟ้านะครับ สองแสนกว่าบาท สายไฟเนี่ยบวก ชุดลูกหมูชุดอะไรเงี้ย สองแสนกว่าบาท ต่อไปเป็นไดโว่นะครับ ไดโว่อันนี้เป็นตัวห้าร้อยแรงนะครับ นี่ เป็นตัวห้าร้อยแรงนะครับ ดูดน้ำได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบเอ้ยหรือสี่ร้อยลิตรต่อนาทีนะครับ อันนี้คือตัวใหญ่นะครับ ตัวละ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้คือตัวเล็ก ตัวเล็กตัวละ ห้าพัน บาทนะครับ ก็ไป หมื่นห้าพัน นะครับ ก็แค่เครื่องมือไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ เนี่ยพวกตู้ออกพวกอะไรเงี้ย ก็จะปาไปประมาณ สองแสน บาทนะครับสำหรับพี่ผู้รับเหมาขุดท่อนะครับ เครื่องมือไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ สองแสน บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องมือจำพวกเบ็ดเตล็ดนะครับ เบ็ดเตล็ดก็อย่างเช่น พวกระดับน้ำระดับน้ำก็ตัวละสามสี่ร้อยนะครับ แล้วก็พวกกุญแจกุญแจนี่สำคัญมากเพราะเราต้องไข hanger และพวกน็อตกุญแจต่างๆแบบนี้เราต้องมีไปเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ และผมจะมีแบบนี้สองเซตนะครับเพราะวิ่งสองงานสามงานครับ แบบนี้เซตหนึ่งผมว่าต้องมี สองสามพันนะครับ และและก็หลายๆพันด้วยครับ เพราะว่าตันไกบางตัวเนี่ยตัวละหกเจ็ดร้อยเลยนะครับ อย่างตันไก ยี่ห้อฮุนไดผมก็ ปาไปหกเจ็ดร้อยเอาไว้ตัดพวกลวดสลิงอะไรผมเนี่ยต้องใช้แบบนี้ครับ พูดง่ายว่าแปลว่าถ้าคุณจะเป็นผู้รับเหมาขุดท่อและสามารถขุดเสร็จวันเดียวแบบผมนะครับ คุณต้องมีงบในการซื้อไร้สายพวกนี้ประมาณอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามแสนบาทนะครับ เพราะเราจะมีพวกกล่องอีกนะครับอย่าลืมเนี่ยพวกกล่องดีวอลแบบนั้นอะ กล่องในใบละห้าหกพันนะครับ แค่กล่องใส่เขานะครับ พวกดอกพวกอะไรเงี้ย แปลว่าคุณต้องมีเงินประมาณเกือบสามแสนบาทในการซื้อเครื่องมือไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีไม่เกี่ยวกับเครื่องมือจัดหนักนะครับ อย่างเช่นพวก พั่วเอยค้อนปอนตัวสกัดพื้นตัวจอบบุ้งกี่อะไรแบบนี้ที่เราต้องซื้อระหว่างทางแล้วก็ตามทางพวกเจาะพวกเจาะแปลว่าผมคิดว่าไม่น่าจะข้าม สามแสนห้าหมื่น นะครับ เครื่องมือแบบนี้ ในการเป็นผู้รับเหมานะครับ นี่ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังมีผมยังมีอีกชุดหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่อาจจะไม่เยอะเท่ากองตรงนี้ครับ แต่ว่าจะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ จะอยู่อีกที่โกดังหนึ่ง อันนี้เราผมก็จะมาเปิดขุมทรัพย์นะครับโกดังนะครับ ในการทำอาชีพผู้รับเหมาของผมนะครับ ว่ามันต้องใช้ประมาณนี้แล้วก็ต้องมีงบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ชุดข้อต่อซะหน่อยดีกว่า อยู่ที่ออฟฟิศผมนี่แหละครับ ผมพาไปดูนะครับว่าชุดข้อต่อที่ผมต้องสต็อกไว้บ้าน มีอะไรบ้างส่วนพวกท่อ พี วี ซี ต่างๆอ่ะจะอยู่ที่โกดังนะครับ แต่อันนี้ผมจะพาขึ้นไปดูพวกท่อ ข้อต่อนะครับ ทุกเบอร์ทุกไซส์ทุกขนาดทุกอย่างนะครับ ที่จะมีนะครับ ในนี้ผมจะพาไปดูนะครับ แบบ เพราะว่าทำไมถึงต้องสต็อกไว้นะครับ บางทีงานเราเสร็จดึกเราต้องใช้เขาครับ นี่ พวกนี้เห็นไหมครับ เราจะมีครบเซตหมดเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ฝาปิดปลายท่อทุกอย่างทุกเบอร์นะครับ ผมมีครบทุกเบอร์ อันนี้มันหมดไปแล้วนะครับ นี่ผมจะมีสต็อกไว้แบบนี้เลย สต็อกตัวนี้นะครับเนี่ยพวก hanger พวกกาวอะไรพวกนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ กองนี้ นี่ดักไขมัน มีสต็อกครบครับทุกเบอร์นี่ครับ และที่บ้านผมนะครับ ที่บ้านผมอีกหลายหลายแสนนะครับ มูลค่าของ พวกชุดข้อต่อต่างๆ แล้วก็ท่อ พี วี ซี ต่างๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เด็กๆรุ่นใหม่ที่อยากจะเป็นผู้รับเหมานะครับ ก็ประมาณนี้ ต้องมีเครื่องมือประมาณนี้นะครับ ถึงจะสามารถทำงานให้เสร็จภายในหนึ่งวันได้นะครับ ยิ่งมีเครื่องจักรเยอะเท่าไหร่นะครับ งานยิ่งเสร็จเร็วเท่านั้นนะครับ มีคนเยอะไปถ้าไม่มีเครื่องจักรก็ งานไม่เสร็จตามกำหนดแน่นอนครับ ที่ผมลงทุนแบบนี้เยอะๆ ก็เพราะว่าอยากให้งานมันเสร็จลุล่วงภายในหนึ่งวันครับ ประมาณนี้เลยครับผม ฝากติดตามผลงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และก็ ติดตามผมไว้เดี๋ยวผมจะลงคลิปดีๆไว้ให้ดูนะครับผม พรุ่งนี้ผมมีจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับผม ดู